สวัสดีครับผม อีซูซุหาดใหญ่ by เซปอซีนะครับ คนที่ติดตามเพจผมเขาจะรู้จักดีเรามาชมรถ ตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับความสวยงามของ รถคันนี้ ตอนแรกเราใส่ตัวนี้ก่อนตัวล้อแม็กซ์8 นิ้วนะครับ เขากวางฮะลายสวยๆสีบรอนซ์เงิน แม็กตัวนี้ลูกค้าคัดสรรเลือกมาเองโดยเฉพาะเลยนะครับ แม็กแบบนี้หรือแม็กลายอื่นๆสามารถที่จะเลือกลายได้นะครับอยู่ที่ตัวลูกค้าเองอยู่ที่ ลูกค้าสนใจแม็กแบบไหนก็สามารถที่จะเลือกลายได้แต่ที่จะส่งมอบวันนี้ก็คือเป็นลายเขากวางนะครับเป็น ลายที่ลูกค้าคัดสรรมา โดยเฉพาะนะครับ ลูกค้าคัดแล้วคัดอีกคัดแล้วคัดอีกนะครับ คัดจนได้มาแบบนี้เลยนะครับสวยงามเหมาะกับสีรถนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสีบรอนซ์เงิน ล้อแม็กสีเงินแบบนี้ปนดำนิดหน่อยก็ ดูเท่ไปเลยนะฮะครับอาชีพของคุณลูกค้านะครับรถคันนี้ก็จะเป็นอาชีพของ ครูเอกชนนะครับ เอกสารก็ไม่ยากนะครับมันจะมีใบรับรองเงินเดือน บัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็ statement นะครับ ไม่ยุ่งยาก แต่อาชีพอื่นๆก็ไม่ยุ่งยากเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นค้าขายหรือ รับเหมาก่อสร้างหรืออาชีพอื่นๆตัดยางจ้างแบบนี้ก็สามารถที่จะออกรถ คันสวยๆแบบนี้ได้เลยครับ เรามาดูภายใน นะครับภายใน นี่ครับมาพร้อมกับ ชุดคอนโซลสวยงาม นี่ฮะ แล้วก็สามารถเปิดแคปได้ตัวนี้ นี่ไง กว้างขวาง ราคาเบาๆ ไม่สูงเท่าไหร่จับต้องได้ครับราคา 622,000 บาทเองครับเรามาดู รอบข้างนะครับ นี่เราใส่ล้อแม็ก18 นิ้ว ลายเขากวางนะครับ นี่ฮะสวยๆรถนี้รุ่นนี้เขาโหลดมาหน้า3หลัง3นะครับ ก็คือจะเสมอพอดีพอดี เพิ่มรูป สปอร์ตขึ้นนะครับ มากับไฟท้าย เพิ่มความปลอดภัย ให้กับผู้โดยสารชัดเจนขึ้น ดูทั่วไปนะฮะ นี่สวยงามมาก ปกติลูกค้าจะออกรถประมาณ 9 โมง 9 นาทีแต่ว่าเขา สะดวกออกรถ ช่วงบ่ายโมงนิดๆครับ ขอเปลี่ยนเวลาได้ ไม่ว่าลูกค้าจะออกรถช่วงบ่ายช่วงเย็นเซลล์ก็สามารถ รอได้ครับ เพื่อลูกค้าคนไหนท่านไหนที่ สนใจจะซื้อรถสักคัน ติดต่อมา จากเพจอีซูซุหาดใหญ่บายเซลล์ปอซีได้เลยนะครับ ส่วน เบอร์โทรศัพท์ 080 862 3165 นะครับอย่าลืมนะครับ อยากได้ รถที่มีคุณภาพหรือเซลล์มีคุณภาพก็สนใจทัก ทางเพจอีซูซุหาดใหญ่บายเซลล์ปอซีได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากติดตามแล้วก็กดถูกใจให้เยอะๆนะครับกด Subscribe ให้เยอะๆนะครับ ผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where.